คุณต้องมีความมั่นคงในตัวเองก่อน และคุณจะยิ่งมีเสน่ห์ต่อแฟนเก่า วันนี้ต่อให้เทคนิคเทพขนาดไหน แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณมีความกลัวอีกฝ่ายมันเซนได้ครับ กฎของความสัมพันธ์คือใครแคร์มากกว่า คนนั้นแพ้ครับ เพราะในวันนี้ลักษณะของคุณคือ คุณต้องมีความมั่นใจในตัวเอง คุณต้องไร้ซึ่งความกลัวแบบเพียวๆ แล้วเขาจะกลับมาได้ง่ายกว่าครับ แต่วันนี้หลายคนติดอยู่ตรงนี้ว่ากลัวเขาเจอคนที่ดีกว่า กลัวเขาลืมอดีตนะครับ กลัวว่าเราจะไปต่อไม่ได้ กลัวไม่เจอคนที่หล่อกว่านี้อีกแล้ว ไม่เจอคนที่สวยแบบนี้อีกแล้วนะครับ ไม่เจอคนที่ดีอะไรก็ตามแต่แบบนี้อีกแล้ว คุณต้องเคลียร์สมองตัวเองให้ชัด เพราะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณไม่กลัวนะครับ ว่าเขาจะอยู่หรือจะไป สิ่งนี้จะทำให้คุณดูมีเสน่ห์มากขึ้น คุณจำได้ไหมครับ วันที่เขาตามจีบคุณ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาพยายามโทรหาคุณมากที่สุด ติดต่อคุณบ่อยที่สุด คอสายกับคุณเนี่ยนานที่สุด ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของคุณนานที่สุด แต่พอวันหนึ่งที่คุณให้ใจกับเขาไปครับทำไมเขาดูเหมือนไม่สนใจคุณแล้วอ่ะ สิ่งนี้มันเกิดจากการที่คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความมั่นใจ คนส่วนใหญ่ไม่สามารถกลับมาคบกับแฟนเก่าได้ เพราะบางครั้ง ส่งแชทไป บางคนก็ลบแล้วก็ยกเลิกข้อความ แล้วก็ส่งใหม่อีก คือ คุณยัง คุณยังมีความกลัว นี่จะเป็นสามคำถามที่จะทำให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ถ้าคุณไม่ถามสามคำถามนี้กับตัวเอง คุณจะมีแต่ความกลัวในหัวของคุณนะครับ คือ เราต้องถามคำถามที่ชี้นำสมองของตัวเองครับอ่ะ สามคำถามนี้ครับหนึ่งครับ คุณต้องถามตัวเองว่า ใครภูมิใจในตัวของเราบ้าง ในชีวิตนี้ คนส่วนใหญ่จะถามว่าทำไมกูต้องเจอแบบนี้ด้วยวะทำไมมันต้องเจอปัญหา แย่ๆแบบนี้ด้วยวะทำไมวะมันต้องทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยวะทำไมมันต้องล้มเหลวในความรักทุกครั้งเลยวะพอคุณยิ่งถามคำถามลักษณะนี้มันเป็นคำคำถามเชิงลบไงคุณก็จะเกิดความกลัวผลิตความกลัวผลิตความกลัว ซึ่งคุณเคลียร์ความกลัวไม่ได้ไม่ขาดแต่ถ้าคุณถามลักษณะนี้ใครภูมิใจในตัวของเราบ้าง อ่ะผมก็พยายามตอบคำถามว่าเออเออพ่อก็ภูมิใจในตัวของเราเออแม่ก็ภูมิใจในตัวของเราในตัวของเรา สิ่งนี้มันจะทำให้สมองของคุณเริ่มที่จะไม่กลัวอะไรมากขึ้น คำถามที่สองครับ เราเก่งในเรื่องอะไรบ้างคำถามที่สามครับที่คุณต้องถาม กับตัวเองครับ เราภูมิใจ อะไรในตัวเองบ้างครับลองถามคำถามนี้ดูดิแล้วสมองจะผลิตคำตอบที่ดีๆขึ้นมาครับเพราะเนี่ยความกลัวที่มันมีในหัวต่างๆพวกนี้ มันจะค่อยๆหนีจากคุณโดยอัตโนมัติ ภูมิใจในตัวเองนะครับภูมิใจอะไรบ้าง เอออย่างน้อยๆก็เลี้ยงลูกมาได้นะครับอย่างน้อยๆก็ทำงานเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มาได้นะครับอย่างน้อยๆเงินเดือนเงินดาวมันอาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายต่างๆแต่เราก็สามารถจุนเจือครอบครัวได้อย่างน้อยๆก็มีงานทำก็ภูมิใจในตัวเองอย่างน้อยๆก็เรียนจบ อะไรบ้างครับที่คุณภูมิใจในตัวเอง และทุกวันคุณจะตื่นขึ้นมาด้วยการที่คุณจะนั่งสงสัยว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ฉันไม่ค่อยหลับฝันถึงแฟนเก่า ทำไมหลับเร็วจัง ทำไมหลับสนิท เพราะอะไรครับเพราะถ้าสมองของคุณมันผลิตความคิดดีๆที่มีต่อต่อตัวเองได้ความกังวลจะคลายเพราะเขาพอความกังวลคลายเนี่ย มันทำให้สมองผ่อนคลายทำให้คุณหลับลึกมากขึ้นครูคมเลยมีสามสิบเจ็ดจิตวิทยาครูคมจะบอกให้นะคอร์สพัฒนาตัวเอง ส่วนใหญ่เขาไม่ได้สอนเรื่องนี้เขาอาจจะบอกกว้างๆว่าให้คุณรักตัวเองแล้วมันรักยังไงอะรักตัวเองอะนะครับกินก็กินกาแฟก็รักตัวเองอ่านหนังสือก็รักตัวเองอาบน้ำก็รักตัวเองทาครีมก็รักตัวเองแต่งหน้าก็รักตัวเองออกกำลังกายก็รักตัวเอง สรุปแล้วคำว่ารักตัวเองนี่มันคืออะไรเขาอธิบายกว้างๆครับ การรักตัวเองที่ดีที่สุดคือการทำให้ความคิด สมองของคุณเองเนี่ยรู้จักตัวคุณเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือการรักตัวเองที่ดีที่สุดมันคือการเข้าใจครับเข้าใจว่าทำไมกูต้องกลัวด้วยวะทำไมกูต้องคิดถึงด้วยวะทำไมมันต้องฝันด้วยวะคือการเข้าใจตัวเองทั้งหมด พอคุณเข้าใจตัวเองเนี่ยคุณจะไม่ด่าตัวเองคุณจะไม่โทษตัวเองคุณจะไม่เกลียดตัวเองและคุณจะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นครับพอคุณเข้าใจตัวเองมันจะมีสามสิบเจ็ดจิตวิทยาถ้าคุณถามตัวเองทุกวันที่คุณตื่นขึ้นมาอย่าว่าแต่แฟนเก่าเลยครับ ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้นครับถ้าคุณถามคำถาม สามสิบเจ็ดจิตวิทยานี้ครับ ผู้ความจะบอกให้นะเรื่องนี้มันมีเว็บไซต์ของต่างประเทศนะครับชื่อ Udemy เป็นคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง คุณเชื่อไหมครับคำถามลักษณะนี้ เขาขายกันในราคา สามหมื่นสองพัน พิมพ์คำว่าครูคมตามด้วยหมายเลขเจ็ดครับ แล้วบอทจะส่งทั้งสามสิบเจ็ดประโยคนี้นะครับ ให้กับคุณในตอนนี้คุณจะได้สามสิบเจ็ดจิตวิทยาในการถามตัวเองแล้วทำให้คุณรักตัวเองมากขึ้นทำให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น ทำให้คุณเข้าใจคุณมากขึ้นถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถมสิบสามจิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึงสามสิบเจ็ดเคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึงสามสิบเก้าจิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียงเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงห้าท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ